กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นแกะ ฝันเห็นแพะ แกะเป็นสัตว์สี่เท้ามีขนปุกปุย นิยมนำขนมาทำเครื่องนุ่งห่ม และนำเนื้อมารับประทาน ส่วนแพะเป็นสัตว์สี่เท้าที่นิยมนำมาบริโภคทั้งเนื้อและนม ถ้าหากว่าในความฝัน คุณฝันเห็นแกะหรือแพะ คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณอาจจะได้รับข่าวที่เป็นข่าวร้าย หรือไม่อย่างนั้นก็จะมีคนได้นำข่าวร้ายมาจากแดนไกล มาบอกกล่าวแก่คุณ การฝันเห็นแกะหรือแพะนั้น จึงเป็นเสมือนกับฝันบอกเหตุครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นแกะ หรือฝันเห็นแพะ ได้แก่ หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่ง